สวัสดีครับผมนาย Narawit Wongsung นะครับ ชั้นม.6/5 เลขที่6นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวสินค้านะครับ สินค้าที่เราจะมารีวิววันนี้นะครับ คือ power bank นะครับ นี่นะครับ power bank power bank รุ่นนี้นะครับ ความจุ 20,000 มิลลิแอมป์นะครับ มีพอร์ตชาร์จ Type C กับ USB ให้นะครับ มีบอกสถานะนะครับ แบตเตอรี่เหลือเท่าไหร่นะครับ พร้อมกับ MagSafe นะครับ Power Bank ตัวนี้นะครับ ขนาดเล็ก พกพาสะดวกง่ายสำหรับการเดินทางนะครับ ใส่กระเป๋าไปไหนก็ได้ พร้อมมีถุงใส่มาให้นะครับ พร้อมกับแถมสายชาร์จ power bank มาให้ด้วยนะครับ เป็นหัว Type C นะครับ Type C to Type A นะครับ 1 เส้น แล้วก็ความเร็วในการชาร์จนะครับ 22.5 วัตต์นะครับ ก็ถือว่าชาร์จเร็วนะครับ แล้วก็การชาร์จนะครับต่อหนึ่งเครื่องชาร์จได้ประมาณ 3-4 รอบนะครับ ตัวอย่างนะครับ MagSafe มาดูกันว่าแน่นหรือเปล่า อันนี้ไม่ได้เอาโทรศัพท์มาทดลองเอาเคส MagSafe มาใส่ให้ดูนะครับ ก็ดูนะครับ ก็ถือว่าได้อยู่นะครับ ถือว่าไม่ได้แน่นขนาดนั้นนะครับ ถือว่าติดอยู่นะครับ ถือว่าแม่เหล็กอันนี้อยู่ มีถุงให้นะครับ ใส่พกพาสะดวกครับ ขอจบการรีวิวแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ